ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่โคราช ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธนะพี่น้องวันพุธที่ 22 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 774 361 ครับเลขล่างก็ออก 43 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาพี่น้อง มึงดูครับ วันพุธที่ 22 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูด 6 กับ 7 เน้นที่ 6 พี่น้องเอ้ยมา แต่ว่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดพี่น้อง ครับ 63 64 65 ออก 61 นะครับ ถ้าเน้นถึกตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุด นะครับ เอาเมื่อนี้กับปูทรงไม้แล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 9 กับ 0 9 กับ 0 เด่นที่ 0นะพี่น้อง ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ 9 9 2 0 2 1 2นะครับ 9 3 0 3 1 3 9 4 0 4 1 4นะครับ ครับปูเน้นที่0นะพี่น้องเนาะ เน้นที่0ก็จะมี 0 2 0 3 02 03 04นะครับ แต่ว่าหลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลักเก่าอย่าลืมเด้อพี่น้อง 92 93 94 นะครับ แต่ว่ากะมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลักเก่าก็งามนะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อปูเองงวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสัดจังหน่อยพี่น้อง ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งโลด 9 กับ 0 เน้นที่ 0 พี่น้อง ครับมี 92 02 12 93 03 13 94 04 14เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเนาะหลักเก่า หลักเก่าก็งามอยู่นะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม